ก็การทำ HIFU นะคะเป็นการทำเพื่อช่วยยกกระชับเนาะก็ เวลายกกระชับเนี่ยถ้าให้ดีก็คือควรจะยกกระชับในหลาย ๆ ชั้นเพื่อที่จะช่วยพยุงชั้นผิวทั้งในชั้นตื้นชั้นกลางแล้วก็ชั้นลึกเพื่อที่จะได้พยุงผิวหน้ากระตุ้นมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ได้ในหลาย ๆ ชั้น โดยที่เวลาที่ยิงหลังทำเนี่ยอาจจะผิวจะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นชมพูชมพูแล้วก็อาจจะดูบวมนิดหน่อย แต่ว่าไม่มากอ่ะก็คือไปทำงานได้ปกติแต่งหน้าได้ปกติไม่ได้มีแผลอะไร แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆเห็นผลมากขึ้นเรื่อยๆในช่วง จริงๆช่วงประมาณ1อาทิตย์ก็เริ่มรู้สึกแล้วเนาะแล้วก็จะค่อยๆเริ่มสังเกตเห็นชัดหน่อยในช่วง1เดือนเนี้ยค่ะแล้วก็อาจจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้มาก ได้เรื่อยๆนะคะจนอาจจะเต็มที่อาจจะรู้สึกว่าเห็นชัดเจนที่ประมาณสัก3เดือน หัวแรกนะคะเป็นหัว 4.5 เนาะหลังจากที่ทำหัว 4.5 ไปเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นหัว 3 ก็คือเป็นระดับกลางก็คือช่วยกระตุ้นคอลลาเจนในชั้นหนังแท้เนาะก็คือ อันนี้ก็จะเจ็บน้อยลงแล้วหัวนี้ก็แทบจะไม่รู้สึกอย่างหน้าด้านซ้าย เป็นยังไงบ้าง ลองดูหน่อยพอไหวไหมโอเค อย่างชั้นนี้ก็ความเจ็บก็จะน้อยลงมาแล้วนะคะเป็นหัว3เราก็จะยิงทั่วเหมือนกันสามารถยิงได้ทั้งบริเวณหน้าแล้วก็คอนะคะก็ตรงเหนียงด้วยในทุกใน อย่างหน้ากับเหนียงเนี่ยเราก็จะยิงทั้ง3แล้วก็ 4.5 เพื่อที่จะได้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในทุกชั้น เจ็บไหมคะ นี้ก็จะเป็นหัว 1.5 นะคะ 1.5 ก็ไว้ยิงตื้นๆแล้วก็ยิงบริเวณแบบยกคิ้วอย่างเงี้ย สามารถยิงบริเวณ ผิวที่แบบเป็นเนื้อบางๆเนี่ยเช่นตรงใต้ตาเนี่ยได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ ริ้วรอยตื้นๆก็จะดีขึ้นเยอะเลยเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่คนไข้ชอบเนี่ยคือ แบบหลังจากที่ยิง หัวนี้ไปอ่ะก็ผิวหน้าก็จะดูละเอียดขึ้นด้วยแบบอมชมพูเลยคนไข้ก็กลับมาทำซ้ำเยอะนะคะ
โอเคค่ะและนี่คือหน้าหลังทำไฮฟูนะคะ ท่านนี้ทำไปทั้งหน้าและคอเลยนะคะ ไม่ทราบว่าหลังทำรู้สึกยังไงบ้างคะ
หลังทำรู้สึกรูขุมขนกระชับขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไม่เจ็บเลย
ใช่ค่ะ หลังทำจะมีรู้สึกแดงๆชมพูชมพูตรงนี้นิดนึงนะคะ ท่านไหนรีบสามารถแต่งหน้าแล้วทำงานออกงานต่อได้เลยค่ะ